สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Rydens Channel นะครับนี่อยู่กับเกม Ragnarok Origin กัน ตอนนี้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็เลเวล แปดสิบ ขึ้นไปกันแล้วนะครับ หรือบางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็ใกล้ที่จะปลดล็อกเลเวล แปดสิบ กันแล้ว โดยเราจะมาพูดถึงเรื่องของเลเวล แปดสิบ กันว่า เราเจอปัญหาอะไรกัน ตอนนี้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะแข็งแกร่งขึ้นจากการเปลี่ยนเซต แปดสิบ กัน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยบางคนเนี่ยก็ยังไม่เก่งขึ้นเท่าที่ควร เพราะว่าตัวละครของเราเนี่ยเก่งไม่ทันเลเวลโลก คือเลเวลโลกเนี่ยมันไปเรื่อยๆด้วยความเร็วคงที่ แต่ว่าตัวละครหลักของเราเนี่ยอาจจะทำของไม่ทัน อาจจะด้วยปัจจัยหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดวงในการดึงการ์ด ไปฟาร์มมอนการ์ดไม่ drop ไปล่าบอสประดับสองรูไม่ตก ทำออฟแมวออกมาออฟเกลือรัวๆ ตีบวกก็ไม่ติด ส่งผลให้ตัวละครของเราเนี่ยเติบโตได้ช้านะครับทำให้เราเนี่ยมีแต่เลเวลแล้วก็เก่งไม่ทันเลเวลโลก ปัญหาตรงนี้เนี่ยส่งผลในระยะยาวเพราะว่าช่วงหลัง monster เลเวลแปดสิบไปเนี่ย monster มันจะเก่งขึ้นแบบทวีคูณเลย แล้วก็การที่เราจะเก็บเลเวลกับมอนตัวเดิมๆที่เราเคยเก็บอยู่ง่ายๆเนี่ยมันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ลดลง ส่งผลให้ตัวละครของเราเนี่ยต้องพยายามพัฒนาตัวละครให้เก่งยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ Rydens ก็จะมาทำการไกด์เกี่ยวกับการทำของในช่วงหลัง แปดสิบ กันนะครับว่าเราจะโฟกัสจุดไหนก่อน เราควรให้ความสำคัญกับจุดไหนเป็นอย่างแรก แล้วก็วิธีการพัฒนาตัวละครในช่วงหลัง แปดสิบ ว่าเราควรจะทำยังไงนะครับ มา มาเริ่มกันเลยครับสำหรับช่วง แปดสิบ เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ทุกๆอาชีพนะครับ พยายามทำตัวละครให้เก่งขึ้น ถึงแม้ว่าการใส่เซต แปดสิบ อุปกรณ์ใหม่ เซตเสื้อผ้าใหม่เนี่ยจะทำให้หลายๆอาชีพเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก อย่างเช่นนักเวทหรือพระเนี่ยก็จะไล่ไวยิ่งขึ้นใช่ไหมหรืออย่างตัวของพ่อค้า Knight สายโจมตีเนี่ยใส่เซตไทอาร์เนี่ยก็จะยิ่งแรงยิ่งขึ้น ธนูเนี่ยก็จะมี critical ที่มากขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย monster ที่เราต้องเจอในช่วงหลัง แปดสิบ เนี่ยมันเลือดเยอะมาก อาจจะขึ้นแบบหลักแบบ สามแสน เลยทีเดียว ซึ่งในอนาคตก็จะแรงกว่านี้อีกนะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าหลายๆคนก็มาสอบถามผมเกี่ยวกับการทำของว่าทำตรงไหนก่อน โดยเราจะแนะนำอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆ ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่สำหรับผมผมจะแนะนำว่าให้คุณเนี่ยพยายามโฟกัสในส่วนของตัว balance ตัวละครโดยรวมทั้งหมด โดยเราจะเริ่มจากตัวของออฟแมวก่อนเป็นอย่างแรกสำหรับหลายคนเนี่ยในช่วงประมาณเลเวลเจ็ดสิบเนี่ยพวกคุณเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องออฟแมวอะไรเยอะ บางคนเนี่ยก็ไม่ได้ทำออฟทองอะไรเลย บางคนก็ใส่เล่นๆขำๆไปไม่ได้คิดอะไรมาก ไม่ได้มีการคัดออฟแต่อย่างใด โดยช่วงเวลานี้เนี่ยเราจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเริ่มที่จะคัดออฟได้แล้ว โดยเราจะมีออฟทองที่เราต้องการอยู่หนึ่งออฟใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นออฟ sharp ออฟ magic magic damage ออฟ cri ลงไปถึงตัวของออฟ fighting spirit ที่เป็นออฟยอดฮิตที่คนนิยมใช้กัน แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้โฟกัสที่แถวล่างเลย ก็คือเป็นออฟแบบที่คุณต้องการนะแต่ว่าแถวล่างของคุณเนี่ยออฟไม่มีออฟพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เลย ไม่ว่าจะเป็นพลังเวทหรือพลังโจมตี เราก็จะแนะนำว่าช่วงเวลานี้เนี่ยคุณควรจะเริ่มที่จะล็อก option ได้แล้ว ก็คือคุณกดล็อกออฟเนี่ยแล้วรีด้านล่างเลย โดยการรีเนี่ยมันจะทำให้ตัว option เนี่ยมีการสุ่มใหม่ ถ้าเกิดว่าคุณมีออฟที่ไม่ดีเนี่ยเราก็จะได้ลุ้น option ที่ดีมากกว่าเดิม ตัวละครของคุณก็จะเก่งขึ้น โดยเราจะแนะนำว่า ใครก็ตามเนี่ยที่ option ออฟแมวเนี่ย ยังไม่ถึงเลเวลยี่สิบเนี่ยหรือประมาณ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยควรที่จะล็อกออฟทำได้แล้วนะครับ เพราะว่าตัวของ Rare Binding Stone เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกินเลเวลยี่สิบเอ็ดไปเนี่ยมันจะใช้สูงถึงสองก้อน ซึ่งเทียบเท่าการใช้แมวสูงถึงสี่ร้อยยี่สิบแมวเลย แปลว่ามันจะเปลืองมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ใช้แมวเยอะขนาดนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยเปลืองทรัพยากรก็ได้ ด้วยความที่ว่าการล็อกออฟเนี่ย มันได้ลุ้นออฟล่างก็จริง แต่มันไม่มีอะไรการันตีไงว่าการล็อกออฟเนี่ยจะได้ออฟที่เราต้องการบางทีเนี่ยบางคนได้ออฟแถวบนที่สวยมากแล้ว แต่ว่าล็อกออฟด้านล่างไปเนี่ยรีแล้วรีอีกเนี่ยก็ไม่ได้สวยๆสักที เราก็เลยแนะนำว่า ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยพยายามที่จะล็อกออฟไว้ใช้งานก่อนในช่วงประมาณเลเวลสิบเจ็ดถึงยี่สิบนะครับ มันจะส่งผลให้คุณเสียตัวของ Rare Binding Stone เนี่ยน้อยกว่า แต่ว่าถึงแม้ว่าคุณจะได้ออฟที่คุณต้องการแล้วเนี่ยในอนาคตคุณก็ต้องทำออฟเพิ่มอยู่ดีนะเหมือนผมอย่างเงี้ยตัวผมเองเนี่ยก็เริ่มที่จะล้างออฟทิ้งนะครับ แล้วก็ หา option ใหม่ที่ดีกว่าเดิมแล้ว โดยผมเนี่ยจะเริ่มหา option ในระดับ อ่า Magic Level สามถึง Level สี่ หรือ Magic Damage Level สามถึง Level สี่ แล้วเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะใช้เวลาและก็ทรัพยากรเยอะมากๆ โดยออฟแมวเนี่ย เราจะแนะนำว่าในช่วงเวลาหลัง แปดสิบ เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญจากกิจกรรมต่างๆ รวมไปถึงเพชร diamond นะครับ ควรจะ ซื้อของที่ได้เหรียญแมวทั้งหมดนะครับสำหรับตัวอัพเฮมเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะยังไม่ได้ซื้อใช่ไหมก็แนะนำให้เริ่มไล่ซื้อย้อนหลังได้แล้วเพราะว่าเหรียญโมราคอยเนี่ยไม่ได้มีให้ถี่ๆอีกแล้วเดี๋ยวคุณดูเดี๋ยวหลังจากที่ ช่วงชั้น สองร้อยสี่สิบเป็นต้นไปเนี่ยแทบไม่มีเหรียญโมราคอยแจกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณออฟยังแต่งมาไม่สวยเนี่ยคุณอาจจะต้องเหนื่อยไปอีกหลายเลเวลกว่าจะมีเหรียญแมวเยอะๆใช้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยก็คือเริ่มคัดออฟกันได้แล้ว โดยเหรียญแมวเนี่ยก็จะหาได้จากหลักๆเลยที่แบบเยอะๆนะจะเป็นตัวของโคราช็อปนะครับในตัวของแต้มชื่อเสียงนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว แต้ม Battle Pass นะครับที่ได้เยอะเหมือนกัน สำหรับแต้ม Battle Pass เนี่ยก็จะใช้เพียงแค่ สี่สิบ แต้มนะครับเลือกได้ถึง ห้าสิบ เหรียญเลยทีเดียว จะเป็นเหรียญไหนก็ได้นะครับ ทั้งโมราคอยแล้วก็ Starry Mora Coin ตรงนี้ แลกก่อน เพราะว่าออฟแมวสำคัญครับมันส่งผลให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งยิ่งขึ้นแบบทวีคูณยิ่งคุณเปลี่ยนเป็นอาวุธ แปดสิบ เซต แปดสิบ ด้วยแล้วเนี่ยค่าพื้นฐานของคุณจะสูงขึ้น ถ้าเกิดว่าออฟแมวของคุณตรงเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ตัวละครของคุณเก่งขึ้นไปอีก แล้วก็ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่อยากให้เพื่อนๆที่แบบกำลังทำออฟแมวอยู่เนี่ยพยายามโฟกัสที่ diamond กับออฟแมวด้วย ก็คือถ้ามี diamond เหลือเนี่ยก็พยายามซื้อไว้บ้างเนี่ยอย่างผมเองเนี่ยก็มีแวะซื้อเหมือนกันร้อยสองร้อยเหรียญครับเอาไว้สุ่มเล่นด้วยความที่ว่าเหรียญแมวมันได้จากอัพเฮมน้อยลงแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีแบ่งมาบ้าง แล้วก็ตัวของการลงร้อยชั้นเนี่ยก็พยายาม ลงให้ได้ชั้นสูงที่สุดเท่าที่จะไหวนะครับ คุณเคยลงไปกี่ชั้น สี่สิบ ชั้น สามสิบเก้า ชั้นอย่างเงี้ยก็ รีบลงนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังหาปาร์ตี้ไม่ได้เนี่ยก็รีบหาปาร์ตี้ให้ได้นะครับ เพราะว่าเหรียญแมวในช่วงหลัง แปดสิบ เนี่ยสำคัญจริงๆ ยิ่งคุณเลเวลเกิน แปดสิบ ไปเนี่ยแล้วคุณทำออฟแมวเลเวลสูงๆเนี่ยตัวของเหรียญออฟแมวเนี่ยก็จะใช้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ รวมไปถึงตัว Eden Coin ที่คุณต้องใช้ในอีกหลายๆฟังก์ชันนะครับ รีบแก้ออฟให้เสร็จคุณจะได้สบายในส่วนอื่นครับ สำหรับสิ่งต่อไปนะครับที่ควรจะทำให้เสร็จต่อจากตัวออฟแมวนะครับก็จะเป็นเรื่องเดิมๆนั่นแหละก็คือเรื่องของการ์ด สำหรับการ์ดเนี่ยในช่วงนี้หลายๆคนก็ยังคงเจอปัญหาเดิมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดึงการ์ดไม่ได้บ้าง ฟาร์มไม่ตกบ้างนะครับโดยเราจะแนะนำว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเจอปัญหา damage ไม่พอเนี่ย ให้คุณเนี่ย พยายามไปฟาร์มการ์ดด้วยตนเองได้แล้ว อย่างเช่น สมมุติบางคนเนี่ยกำลังพยายามดึงการ์ดยอดฮิตอย่าง ถ้าเป็นนักเวทเนี่ยก็จะเป็นพวกการ์ดเวทหรือตัวของการ์ด Greatest General ใช่ไหมหรือบางอาชีพเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกตัวของการ์ด Orc Archer หรือการ์ด Mantis อะไรพวกนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยดึงการ์ดไม่ได้สักทีหรือดวงซวย ดึงเป็นสัปดาห์ไม่ได้สักใบเนี่ยถ้าตัวคุณช่องการ์ดไม่เติบโตเลยเนี่ยผมจะแนะนำให้คุณเนี่ยไปฟาร์มการ์ดทาโร่ด้วยตัวเองนะครับซึ่งการ์ดทาโร่เนี่ยจากการทดลองมาเนี่ยสามารถหาได้ง่ายมากๆเพียงแค่คุณไปฟาร์ม สามสิบ นาทีเนี่ยคุณก็ได้ขั้นต่ำแล้วหนึ่งใบโดยไปฟาร์มที่จุดเลขสี่กับเลขหกในแผนที่เคลเวิร์ด เอฟ หนึ่ง นะครับเป็นจุดห้องกรงที่มีหนูพิเศษที่แบบตายปุ๊บเกิดทันทีคุณสามารถที่จะไปล่าการ์ดได้ไวมากๆทำไมต้องไปรีบไปล่าการ์ดหนูหรือรีบทำการ์ดประดับให้เราเก่งครับอย่างที่บอกแหละ monster มันเก่งขึ้น เราจะต้องดันพลังโจมตีตัวเองให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ซึ่งมันจะส่งผลทั้งตัวละครเลยคืออย่าลืมว่าเราไม่ได้ทำแค่การ์ดอย่างเดียวนะเราต้องทำทั้งตัวแล้วก็ยิ่งฟังก์ชันเยอะขึ้นเนี่ยเราก็ยิ่งทำของเหนือขึ้นอย่างออฟแมวเนี่ยเราก็ไม่ได้ออฟแค่อาวุธกับประดับใช่ไหมเราก็ต้องมาออฟในส่วนของตัว อ่าส่วนหัวแล้วก็ส่วนหลังด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายบางสายเนี่ยนอกจากหัวกับหลังแล้วเนี่ยคุณก็ต้องออฟตัวของปากออฟตัวของหน้าด้วยซึ่งทำให้คุณเปลืองทรัพยากรมากๆอันนี้ก็ต้องโฟกัสเป็นหลักเช่นเดียวกันครับ เอาล่ะต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวสิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงหลัง แปดสิบ รองจากตัวของออฟแมวแล้วก็การ์ดครับก็ยังเป็นเรื่องเดิมนั่นแหละก็ยังเป็นเรื่องของขนนกนะครับแล้วก็ตัวของแท่นบูชา โดยเราจะแนะนำว่าขนนกเนี่ยถ้าใครที่ไม่เคยซื้อเลยเนี่ยพยายามที่จะ เก่งขึ้นเนี่ยแนะนำให้อัพขนนกหนักๆเลยนะครับเพราะว่าขนนกเนี่ยในช่วงเวลานี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ปลดล็อกขนนกเพิ่มก็คือพอคุณเลเวลแปดสิบสองเนี่ยมันจะปลดล็อกตัวของขนนกพลังโจมตีเพิ่มส่งผลให้คุณเนี่ยเก่งขึ้นเยอะมากๆแล้วก็ยิ่งคุณเลเวลสูงเนี่ยตัวของ tier ขนนกเนี่ยก็สามารถที่จะอัพ tier เลเวลเฉลี่ยสูงขึ้นได้นะครับขนนกก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ทำให้คุณเก่งขึ้นเช่นเดียวกันกับตัวของแท่นบูชานะครับแท่นบูชาก็ช่วงนี้พยายามอัพ Valkyrie ของ of Duel เนี่ยให้เต็มเป็นอย่างแรกเลยเพราะว่า Valkyrie of Duel เนี่ยจะได้ในส่วนของตัวพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันจะมีตัวของโบนัสเมื่อคุณปลดล็อกถึง ทุกๆสี่เลเวลเนี่ยก็จะยิ่งได้โบนัสพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ตรงนี้เนี่ยก็จะได้ความแข็งแกร่งอ่าแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิมเยอะเลย แล้วก็ตัวของ Valkyrie of Divine เนี่ยก็จะได้พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ด้วยที่เป็นแบบโบนัส damage นะครับ อันนี้ก็อย่าลืมทำกันนะครับ โดยผมเนี่ยจะเน้นไปที่สองค่านี้เป็นหลักเลย ส่วนตัวของสีทองเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยมาทำทีหลังเพราะว่าการทำตัวของแท่นบูชาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำจนครบแล้วเนี่ยไอตัวของแท่นบูชาที่ใช้อัพเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาย่อยได้ครับ อย่างเช่นตัวของอ่าแท่นบูชาที่เราไม่ได้ใช้เนี่ย อย่างเช่นถ้าแบบเป็นตัวของ duel ที่เป็นสีฟ้าเนี่ยที่ไปล่า mini boss มาเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยเราสามารถเอามาย่อยได้เลยเนี่ย เช่นอันนี้ก็คือเราไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าเราเต็มแล้วใช่ไหมเราก็สามารถที่จะแยกชิ้นส่วนทิ้งได้ โดยเราก็จะเอาตัวของดีโลดัสเนี่ยมาแลกสีอื่นๆที่เราต้องการนะครับ ให้เราเนี่ยแข็งแกร่งยิ่งขึ้น คุณอาจจะเอาแต้มตัวนี้มาแลกตัวของค้อนก็ได้ แลกตัวของสิวก็ได้ หรือจะแลกตัวของระดับสีส้มเลยก็ได้ ยิ่งทำเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ดังนั้นช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เปลือง diamond สุดๆไปเลย เป็นเหตุผลให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยรู้แหละว่าจะทำยังไงให้ตัวเองเก่ง แต่ปัญหาเลยก็คือ diamond มันไม่พอ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการหา diamond ในช่วงนี้ด้วยว่า เราควรจะหา diamond จากไหนนะครับสำหรับการหา diamond เนี่ยหลักๆ เลยก็คือ การล่าบอสนะครับ แล้วก็การร่วมกิจกรรมกิลด์นั่นเองสำหรับการล่าบอสเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าการล่าบอสเนี่ยจะได้ตัวของเศษที่เอาไว้ขายเพื่อได้ตัวของตัว diamond นะครับ แล้วก็การล่าบอสหนึ่งครั้งเนี่ยจะได้ ยี่สิบ diamond เช่นเดียวกันต่อตัว แปลว่าในหนึ่งวันหนึ่งวันเนี่ยอาจจบหนึ่งวันเนี่ยถ้าคุณทำแบบ maximum เนี่ยคุณจะได้เพชรเกือบเกือบเก้าร้อยเม็ดเลย ในกรณีที่คุณสามารถจัดปาร์ตี้แบบ เอ็ม วี พี ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถที่จะหาปาร์ตี้หรือหาเพื่อนที่เป็น เอ็ม วี พี ได้เนี่ย ควรจะอย่างน้อยที่สุดเลยก็คือ ควรจะปาร์ตี้ครับควรจะปาร์ตี้ คือถ้าเกิดว่าคุณไปสกิดบอสเฉยๆแบบที่คุณชอบทำกันเนี่ยแบบตอนช่วงเลเวลเจ็ดสิบไม่คิดอะไรมากหรอกสกิดสองเศษก็พอแล้วห้าตัวได้อ่าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเพชรเนี่ย ในช่วงเลเวลแปดสิบเป็นต้นไปเนี่ย ผมบอกเลยว่าน้อยไปครับ ไม่พอ จริงๆไม่พอ โดยเราจะแนะนำว่าพยายามนะครับ ที่จะหาปาร์ตี้ให้ได้นะครับ คือคุณก็ดูศักยภาพปาร์ตี้ว่า เนี่ยเขาล่าบอส อ่าอันนี้อย่างเงี้ยตี้แจ๊มูลอย่างเงี้ยผมก็ไม่เข้านะ เพราะว่าถ้าเน้นแจ๊เนี่ยมันอาจจะได้เศษไม่เยอะ อ่าเราก็จะต้องหาแบบปาร์ตี้ที่แบบจริงจังหน่อยแบบอย่างน้อยเราควรจะได้แบบห้าเศษ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณล่าห้าตัวต่อวันเนี่ยคุณก็จะได้เพชรสูงถึงสองร้อยห้าสิบเพชรต่อวัน อันนี้คือไม่นับห้าตัวที่แบบได้ยี่สิบเพชรอยู่แล้วนะ แปลว่าแค่เพียงคุณเข้าร่วมการล่าบอสอย่างจริงจังเนี่ยคุณก็จะได้เพชรสูงถึงสามร้อยห้าสิบเพชรต่อวันเลย เป็นขั้นต่ำ แล้วก็ตัวของกิลเองเนี่ยตัวกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็หลายคนเนี่ยก็น่าจะเลิกลากันไป แล้วก็มีการเปลี่ยนกิลย้ายกิลกันช่วงนี้ก็พยายามหากิลที่ active อยู่นะครับคือไม่จำเป็นนะครับว่าต้องเป็นกิลที่เก่ง แต่เราต้องการกิลที่ active ยิ่งเป็นกิลที่ active เยอะเท่าไหร่เนี่ยคุณก็ยิ่งมีโอกาสได้ในส่วนของตัว อ่า Action Dividend เยอะเท่านั้น เพราะว่า Action Dividend เนี่ยจะคิดจากการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ แล้วก็การช้อปปิ้งซื้อขายกันในตัวของที่ประมูลต่างๆ ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณอยู่กิลด์ที่มีการซื้อขายในส่วนของตัวรางวัลกิลด์ Action เยอะเท่าไหร่เนี่ยคุณก็จะได้ส่วนแบ่งเป็นตัว Action Dividend เนี่ยเยอะเท่านั้นอย่างกิลด์ผมเนี่ยคือได้เพชรจากกิจกรรมเมื่อวานเมื่อวันอังคารเนี่ยสูงถึง หนึ่งพัน เพชรเลยทีเดียว เราก็เอาเพชรเนี่ยมาทำให้ตัวละครของเราเติบโตได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับในช่วงนี้ก็ช่วงเลเวลแปดสิบเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนเนี่ยเจอปัญหาเรื่องการทับที่กันเยอะมากๆ เพราะว่าพวกคุณเนี่ยไม่มีที่ไปกัน เออแล้วก็พวกผู้เล่นเก่าๆที่ไปไม่ไหวเนี่ยก็จะต้องมาเจอกับพวกผู้เล่นที่ยังทำของไม่เก่ง แล้วก็ขยับเวลขึ้นมา มันก็จะเวลอยู่ที่เดียวกันส่งผลให้มีการทับที่กันบ่อยขึ้นก็อย่างไรก็ตามเนี่ย เรื่องนี้ก็ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะก็อยากให้เล่นเกมสนุก ก็พยายามแบบอย่าแจมกันเยอะนะ คุยคุยกันนิดนึง ถ้าเกิดว่าคุยไม่ได้ก็จัดเลยแล้วกันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในช่วงการทำของช่วงหลังเลเวลแปดสิบ ก็คือเน้นออฟแมวกับตัวของการ์ดเป็นหลักนะครับ เน้นหนักๆเลย รีบแก้ออฟให้เรียบร้อยนะครับ รีบหาการ์ดให้ได้นะครับ จะทำให้คุณเนี่ยผ่านกำแพงความแข็งแกร่งของตัวละครของคุณไปได้เหมือนผมนะอย่างผมเองเนี่ยก็ สี่พันสองร้อย และสบายและลอยตัวแล้วก็สามารถฟาร์มมอนระดับเลเวล แปดสิบห้า เก้าสิบ ได้แบบไม่มีปัญหาใดๆ แต่หลายๆคนเนี่ยก็ยังเจอปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่ก็อย่าลืมรีบแก้ option กันนะครับผม แล้วก็ขอให้ทุกคนดวงดีนะครับในการทำ option ต่างๆ หรือดึงการ์ดให้สำเร็จนะครับ ชื่นชอบวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะชมบรรยากาศไลฟ์สด หรือสอบถามกันแบบเรียลไทม์เนี่ยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในทุกๆวันนะครับ ใครที่อยากจะเติมเงินก็อย่าลืมร้าน Pay to Win Top Up ที่ลิงก์ description นะครับผม ไปแล้วครับผมเจอกันขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม